สวัสดีค่ะ ครูเมย์จาก Kru Mei English ค่ะ ติวข้อสอบอังกฤษวันละข้อวันนี้มาในส่วนของ reading ค่ะ สังเกตว่า reading นี้เป็นข้อความเป็นข้อสอบที่วัดเกี่ยวกับการอ่านป้ายสัญลักษณ์อีกแล้วนะคะ รูปภาพนี้สีเขียวๆ มีลูกศรไปด้านนี้ แล้วก็มีคนกำลังทำท่าจะวิ่งแบบนี้นะคะ โจทย์ถามว่า where would you see this sign นะคะคำว่า sign นะคะก็คือแปลว่าป้ายหรือสัญลักษณ์นั่นเองนะคะและถ้าเกิดเป็นการอ่าน reading ข้อสอบอ่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถามป้ายจราจรป้ายต่างๆ ที่อยู่ตามที่สาธารณะ ก็จะใช้คำว่า sign นะคะเขาถามว่า where would you see คุณจะสามารถ หรือคุณจะเห็นป้ายนี้ที่ไหนนะคะถามด้วย where ข้อที่ 1 บอกว่า on a table table โต๊ะถูกไหมอยู่บนโต๊ะ number two on a road road ในที่นี้ก็คือถนน เราจะเห็นป้ายนี้ที่ถนน number three ค่ะ in a building คำว่า building นะคะ building แปลว่าอาคารหรือว่าตึก number four in a car อยู่ในรถยนต์นะคะ ป้ายนี้เป็นป้ายที่แสดงสัญลักษณ์นะคะ ก็คือจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นรูปประตูนะ แล้วก็คนวิ่งออกก็คือทางออกฉุกเฉินนั่นเอง ถ้าภาษาไทยบอกว่าทางออกฉุกเฉินนะคะ เราจะเห็นป้ายนี้ที่ไหนแน่นอนมีอยู่ที่เดียวค่ะ ก็คือ in a building นะคะทางออกฉุกเฉินเราจะสามารถพบเห็นได้ที่ไหน อย่างเช่นในโรงแรม ถูกไหม ในโรงภาพยนตร์ cinema อย่างเงี้ย โรงพยาบาลก็มี hospital โรงเรียนก็ควรจะต้องมี ทำไมคะ เพราะป้ายนี้สำคัญค่ะ เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินไฟไหม้ หรือมีถ้าเกิดในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีข่าวเกี่ยวกับคนที่ชอบมากราดยิงในโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆ หรือว่าในห้างในมอลล์ห้างนี้ก็ต้องหาป้ายนี้ไว้ก่อนเลยนะ เวลาไปเที่ยวช่างสังเกตไว้ก่อนนะคะเผื่อมีเหตุการณ์ใดๆ